เมื่อมองไปรอบๆแล้วก็มีคนหลายประเภทอยู่นะ อย่างน้องที่อยู่ตรงนั้นก็ตั้งใจทำความสะอาด บางคนก็กิน ก็เล่น ไม่ช่วยเพื่อนทำงานเลย แล้วการที่เขาตั้งใจทำความสะอาด มีความรับผิดชอบ เขาเป็นคนดีหรือเปล่านะ เขาจะได้อะไรตอบแทนล่ะ แล้วเราจะ ทำความดี ไปทำไม การทำเวรกลุ่มสีในวันนี้ สีแดงได้ สามสิบห้า คะแนน สีเขียวได้ สี่สิบสาม คะแนน สีเหลืองได้ ยี่สิบเก้า คะแนน คะแนนเต็ม ห้าสิบ คะแนนค่ะ มีคนไม่มาทำเวรเยอะมาก เพื่อนๆหลายคนก็ไม่ได้ตั้งใจทำเวรเลย เราจะทำยังไงดี การทำเวรเป็นการทำความดีหรือเปล่านะ เราจะแก้ไขปัญหานักเรียนที่ไม่ยอมทำเวรกันยังไงดี
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นเราลองตั้งกฎทำโทษกันดีไหม
แล้วเราจะตั้งกฎอะไรกันดีล่ะ
นี่พวกเธอทำไมไม่ทำเวรกันน่ะไปลุกนั่งเลยนะ
กฎอะไรกันเราไม่ได้ออกอย่ามาบังคับนะ
เราไปเล่นที่อื่นดีกว่า
อืม
ถ้าเราทุกคนทำตามกฎระเบียบจะเป็นคนดี หรือเปล่านะ
นี่กิมเราขอบคุณจริงๆนะ ที่ให้เรายืมเงินน่ะ เธอเป็นคนดีจริงๆ เราขอบคุณมากๆนะ เราไปเล่นบอลก่อนนะ บาย
บางทีเขาอาจจะไม่มีจริงๆก็ได้ แต่การช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองต้องเดือดร้อน ถือว่าเป็นคนดีหรือเปล่านะ
สุดยอดเลยว่ะ
เหมาะบ่เฮ้ย นี่พวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่อะ
เธออย่ามายุ่งดีกว่า
ไปไกลๆถ้าไม่อยากเจ็บตัว ถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะเธอเจ็บตัวแน่
คุณครูคะ ว่าไงคะ คะคือหนูไปเจอพวกเขาสามคนที่หลังห้องน้ำเขากำลังดมกาวกันอยู่ค่ะ
นี่ครีมครูเสียดายเธอมากนะ เธอเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน งานง่ายๆแค่เนี้ยทำไมเธอถึงไม่ส่งคะ
คือหนูหาสมุดการบ้านไม่เจอจริงๆค่ะ
หนูโกหกครูหรือเปล่า แล้วมาอ้างว่าสมุดหาย
หนูทำจริงๆนะคะ แต่หนูหาไม่เจอ
แต่เราตกลงกันแล้วนะคะ ถ้าหนูไม่ส่งก็ต้องถูกทำโทษ
ค่ะ
ขี้ฟ้องนักใช่ไหมต้องเจออย่างนี้ เย้ เย้
ความจริงแล้วเราก็พยายามทำความดีในสิ่งที่ตนเองคิดว่าถูกต้อง แต่สิ่งไหนล่ะที่เรียกว่าความดี การทำดีมันไม่ได้มีอะไรตอบแทนเลย ทั้งที่เราก็พยายามสร้างสังคมที่ดี แต่หลายเรื่องทุกคนก็ไม่ชอบ เราทำอะไรผิดหรอ ทำความดี ไปทำไม
เก่งมากลูก